สรุปประเด็นสปสชชี้แจงเรื่องข่าวว่าอีก สาม ปีข้างหน้าสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์บัตรสามสิบ บาทรักษาทุกโรคอาจจะล่มได้ ก่อนที่จะฟังฝากกดติดตามกดแชร์กด save ไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับสปสชชี้แจงว่านะครับในการกำหนดงบประมาณให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือกรณีผู้ป่วยนอกหรือวงเงิน โอ พี ดี นะครับลักษณะนี้จะเป็นในเรื่องของลักษณะการเหมาจ่ายยกตัวอย่างเช่นนะครับคนที่ขึ้นทะเบียนในโรงพยาบาลมีทั้งหมด หนึ่งแสน คนสปสชก็จะเหมาจ่ายให้สมมติหัวละ หนึ่งพัน บาทก็จะมีงบประมาณให้กับโรงพยาบาลนั้นๆตามจำนวนหัวส่วนที่สองกรณีผู้ป่วยในหรือกรณีผู้ป่วย ไอ พี ดี นะครับในลักษณะนี้สปสชก็จะมีสูตรในการคำนวณแล้วก็นำมาคาดการณ์ในงบประมาณปีถัดไปให้กับทางโรงพยาบาลนะครับทีนี้จากข่าวที่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสปสชเนี่ยครับมีงบประมาณให้กับโรงพยาบาลหัวละ แปดพันสามร้อยสิบ บาทแล้วก็จะลดลงเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทในปี หกเก้า เกิดขึ้นมาจากนะครับการบันทึกข้อมูลที่ผิดพลาดของโรงพยาบาลทำให้สูตรในการคำนวณแล้วก็คาดการณ์งบประมาณในปีถัดไปเนี่ยลดลงทีนี้สปสชก็ได้มีการชี้แจงแล้วก็มีการตรวจสอบและมีการยืนยันว่าจะเข้าไปแก้ไขในปัญหาเหล่านี้ครับ เมื่อฟังถึงตรงนี้แล้วก็แน่นอนครับประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีมากนะฮะที่ว่ารัฐบาลเนี่ยช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้นะฮะซึ่งหากเทียบกับหลายๆประเทศแล้วประเทศเราก็โชคดีกว่าเยอะนะแต่ก็ต้องยอมรับว่านะครับโครงการนี้เนี่ยในระยะยาวก็มีความเสี่ยงสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่าบ้านเราเนี่ยครับกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับในขณะที่ประเทศของเราก็ยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นั่นหมายความว่าคนทำงานจะลดลงผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นเมื่อคนทำงานน้อยรายได้ภาครัฐก็น้อยลงผู้สูงอายุมากขึ้นก็มีโอกาสเจ็บป่วยได้มากขึ้นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนงบประมาณตรงนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นก็น่าเห็นใจแทนคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับว่าหากให้ทำประกันสุขภาพส่วนบุคคลเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากส่วนคนชนชั้นกลางหรือใครที่พอที่จะมีงบประมาณในการทำก็จะมองว่าตัวเองมีสิทธิ์รักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันกลุ่มหรือประกันสังคมก็อาจจะมองว่าการทำประกันสุขภาพส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะฮะแต่สามารถนำเงินไปผ่อนรถผ่อนโทรศัพท์ได้หรือบางคนก็สามารถนำเงินไปจ่ายประกันรถยนต์ได้แต่เลือกที่จะไม่ทำประกันสุขภาพเป็นของตัวเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคนที่กำลังพอมีกำลังที่จะซื้อประกันสุขภาพให้กับตัวเองไว้โดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตเรานะครับไปฝากไว้กับโครงการของภาครัฐที่เขาอยากจะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยจริงๆก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย